สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวจอยจะพาทุกคนไปดูเขาขายของเกี่ยวกับคริสต์มาสแล้วก็เสื้อผ้าสมัย เอ้ยพ.ศ. 90อะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆนะว่าเขาขายอะไรมั่ง Thank you. คนเยอะวันนี้ทุกคนเอ้ย วันหยุดด้วยไง คนเขาออกข้างนอกกันแดดดีอย่างเงี้ย
บางท่านคิดว่าเมืองที่จอยอยู่มันเงียบ มันก็ไม่ได้เงียบนะทุกคน ยามมันคึกคื้นมันก็คึกคื้นอยู่จ้ะ แต่ว่าตอนคนเขาเดินอะจอยไม่ได้ไปถ่ายให้ทุกคนได้เห็นตอนคนเขาเดินสวนจอยไงนะจอยจะเลือกถ่ายตอนที่ว่าตอนคนแบบว่าไม่มีคนอะจอยก็จะถ่าย แต่ถ้าตอนที่ว่ามีคนเดินสวนจอยจอยก็ไม่ถ่ายจ้ะจอยไม่อยากให้ไปติดเขาทุกคน เพราะว่าฝรั่งบางคนเขาก็ไม่ชอบออกกล้องเนาะทางนี้ก็ทางตรงที่ว่าจอยจะเดินไปโบสถ์นั่นแหละจ้ะทุกคน อยู่ใกล้ๆร้านมือสอง
นี่ร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้าเล็กๆทุกคน ไม่ได้เมืองใหญ่นะ เมืองที่จอยอยู่ไม่ใหญ่อะไรเลย เมืองเล็กๆ แต่ก็น่าอยู่จ้ะทุกคนเพราะว่าอะไรมันเงียบดีบางทีสวย จอยชอบไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ย สวยดีนู่นนะเสียงโบสถ์ก็ระฆังปะทุกคน คนเขาบอกจอยว่าอุ้ยของแพงมากเลยในนั้นน่ะเสื้อผ้า มันสไตล์เหมือนน้องไม้ใส่อะจ้ะทุกคนนะสไตล์เสื้อผ้าเหมือนน้องไม้ใส่ คือแบบว่าย้อนยุคกันนะ ยุคที่จอยเกิดอะนะเขาบอกว่าตัวละ35ปอนด์เด็กก็ซื้อกันนะเพื่อนๆเด็กบางคนเขาก็ไอ้นี่เนาะเขาไม่ค่อยสนใจหรอกเขาอยากใส่แบบถูกใจเขาก็ซื้ออะนะแต่จอยไม่เอาอะจอยจะไปดูเฉยๆดูดิ
พอเข้ามาข้างในตึกก็เขาก็จัดโอ้บรรเลงเพลงซะดังลั่นเลยเพื่อนๆเนี่ยจากเสื้อผ้าสมัยก่อน คนก็ชอบคนนิยมมาซื้อกันจ้ะคนก็มาจากเมืองต่างๆด้วยนะจ๊ะทุกคน คือเขาอยากซื้อบางคนเขาชอบใส่เสื้อผ้าย้อนยุคอะจ้ะพวกวัยรุ่นนะจ๊ะเสื้อผงเสื้อผ้าแต่ว่าราคานี่ก็แพงจริงๆอะจ้ะดูรองเท้าเพื่อนๆราคานะเก่าอยู่แล้วราคาโห60ปอนด์แพงมากทุกคนเก่ายิ่งกว่ารองเท้าจอยอีกเออมันเป็นหนังด้วยกัน25ปอนด์มีแต่แพงๆจ้ะทุกคน อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ก็คงจะแพงสไตล์น้องไม้ชอบใส่65น้องไม้นี่ชอบใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยจ้ะแล้วมันจะเป็นของแบรนด์เนมสมัยก่อนไง นี่ ที่เขาเขียนเอาไว้เห็นไหมนะ นั่นแหละจ้ะเสื้อผงเสื้อผ้าลูกมงลูกไม้ ถ้าเหมือนบ้านเราก็เหมือนสมัยที่แบบว่าใส่ชุดลายดอกไม้อะเพื่อนๆนะรองเท้าส้นสูง ปักโบดอกไม้ใหญ่ๆเสียบหูงั้นน่ะจอยคิดว่านะที่อังกฤษเขาก็อย่างเงี้ยจ้ะเขาชอบสไตล์บางคนเขาชอบแบบว่า เด็กวัยรุ่นนะเขาชอบใส่แบบอะไรแบบเก่าๆแบบย้อนยุคย้อนยุคอะเดี๋ยวนี้เออคือแบบแฟชั่นของเขาจะย้อนยุคเหมือนน้องไม้ใส่อะเสื้อนงเสื้อหนังแจ็คเก็ตหนังก็แพงเพื่อนๆนี่กระโปรงกระเป๋าก็เก่า เออเจ้าจะไปซื้อทำไมของเก่าๆขนาดนี้เพื่อนๆเออ ของที่จอยใส่มันก็ดีอยู่แล้วเนาะพูดถึง <laughs> มันก็แล้วแต่รสนิยมของคนชอบนะทุกคน เนี่ยจ้ะ แค่นี้ก็คึกคื้นนะจ๊ะทุกคนนะคนก็ชอบเพราะว่า อยู่เมืองนอกอะมันไม่มีอะไรเหมือนบ้านเรานะเพื่อนๆนานๆที่จะมีงานแบบนี้
ก็ออกมาแล้วทุกคน ของก็แพงแพง คนเยอะทุกคน คนเยอะเยอะจอยจะกลับละ เดินกลับบ้านละไปไปกลับบ้านกันดีกว่า ข้ามถนน มันมีเสื้อผ้าสมัยก่อนเป็นมือสองอาจจะไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ามันแพงแพงตัวละเกือบ50 ปอนด์อะ ตัวหนึ่งอะ35 40 45 ปอนด์อย่างถูกก็15 ปอนด์เงี้ย คือเสื้อผ้าอายุ40-50 ปีอะเพื่อนๆอายุเสื้อผ้านะไม่ใช่อายุคน อายุเสื้อผ้านะ มันเก่ามันแก่รองทงรองเท้าอะไรเงี้ย ของใช้ภายในบ้านอะไรเงี้ยจ้ะทุกคน คือเขาเอาแบบเสื้อผ้าย้อนยุคมาขายอะ อันนี้สวยนะข้างหลังจอยเนี่ย เห็นไหมสีแดงอยู่เนี่ย กลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านเถอะ <laughs> ไม่ซื้อ ไม่ใช่มันราคามันก็แพง แถมไม่ถูกใจเราด้วย กลับบ้านดีกว่า หา ดื่มกาแฟ อากาศเริ่มเย็นอาทิตย์หน้านี้แหละเขาบอกว่าอะไรนะเพื่อนๆหิมะจะร่วง70%แต่ว่าเชื่ออะไรไม่ได้หรอก มันบอกว่าร่วงร่วงร่วง สักพักกลายเป็นฝุ่นอย่างเงี้ย ไปดูซิสามีจอยเลย ทีวีค่ะเป็นยังไงมั่ง ซื้อทีวีมาใหม่เนี่ย กำลังทำกำลังทำ
นี่ทีวีอันเก่าไปทิ้งพัง ที่นี่เขาไม่นิยมซ่อมกันนะทุกคนนะเขาทิ้ง อันนู้นอันใหม่ สามีกำลัง ทำอยู่นู่นจ้ะดึงกางเกงขึ้น
ราคาก็ 328 ปอนด์ ลดราคาแล้ว เมื่อก่อน 400 กว่า นี่จ้ะ ทำไป เดี๋ยวจอยก็จะทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก่อนทุกคน จ้ะทุกคน ให้พี่แอนดี้ก็ทำทีวีไป จอยก็จะต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวใส่กระดูกไก่ แล้วก็จะไอ้นี่ จะใส่ไอ้นี่ด้วย หัวไชเท้าซื้อมา ทำแบบก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆ สไตล์จอยอะจ้ะทุกคน พอซดน้ำแก้หนาวเนาะ และในงานฟุตเขาเรียกงานแฟร์เขาเรียกที่เนี้ยงานแค่เนี้ยคนก็เยอะทุกคน เพราะว่าที่อังกฤษอะเขาไม่ได้ทำกิจกรรมบ่อยๆใหญ่อลังการเหมือนบ้านเรานะ จอยบอกตรงๆงานวัดบ้านเรานี่สนุกกว่า แต่ที่เนี้ยคนที่เนี้ยเขานานๆทีเขาเห็นอย่างเงี้ยเขาก็มีความสุขทุกคน แค่ให้เขาได้ไปเปิดหูเปิดตาช้อปปิ้ง ดื่มชา ดื่มชากาแฟขนมนมเนย ดื่มของเขาอะเขาก็มีความสุข คนที่นี่นะ แต่ว่าจอยว่างานบ้านเราอะงานวัดบ้านเราสนุกกว่า ต้มน้ำซุปค่ะ เปิดไฟล้างนี่ก่อนนะนี่ มีใบเตยด้วย ใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมันหอมจ้ะทุกคน แล้วก็หัวไชเท้า ใส่ลงไป หั่นก็ชิ้นเท่าที่เราจะกินนะจ๊ะจอยก็จะมีลูกชิ้นแล้วก็อะไรนะ ลูกชิ้นแล้วก็หมูจ้ะหมูธรรมดานี่แหละไม่ใช่หมูสับนะหมูธรรมดาหั่นเป็นชิ้นๆเอาจอยลืมเอาลูกชิ้นออกจากตู้เย็นเห็นไหมล่ะความแบบลืมของจอยเนี่ย เปิดตู้เย็นเมื่อกี้เนี่ย ตู้เย็นช่องแช่แข็งอะจ้ะทุกคนนี่แล้วเราก็จะเอาไปต้มจ้ะนะทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
จอยก็ทำสไตล์ง่ายๆของจอยจ้ะทุกคนใส่รากผักชีลงไป ใบเตยซี่โครงไก่ใส่ลงไปจ้ะต่อด้วยไอ้นี่เนาะมีอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะนี่พวกหัวไชทงหัวไชเท้าใส่ลงไปพร้อมๆกันเลยจ้ะทุกคนมีอะไรก็ใส่ลงไป จากนั้นจอยก็จะใส่ผงก๋วยเตี๋ยวตาฟ้าใสเพื่อนๆนี่ตานี่มันก็อร่อยดีนะถ้าไม่มีจอยก็ไม่ใส่จ้ะแต่อันนี้มันมีจอยก็เลยใส่จากนั้นจอยก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยเพื่อนๆต้มพร้อมๆกันนี่แหละเพราะมันไม่ต้องเสียเวลาเนาะทำพร้อมๆกันอย่างนี้เลยเราไม่ได้ทำขายเราทำกินเองอะจ้ะทำยังไงที่เราสะดวกก็ทำไปจ้ะทุกคนสามีจอยเป็นคนที่ว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากนางเป็นคนที่แบบว่าถ้าก๋วยเตี๋ยวนี้นางกินได้ประมาณ2ถ้วยอะเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบกินจะต้องมีน้ำส้มสายชูอะไรอย่างเงี้ย คือก็กินง่ายแต่ว่าห้ามเอาเส้นเยอะจ้ะทุกคนส่วนใหญ่จะเขาอยากให้จอยเอาผักใส่เยอะๆ ผักที่นางชอบก็คือผักบุ้งจ้ะนะพี่แอนดี้เป็นคนชอบผักบุ้งเยอะ ผักบุ้งนี่ขอเยอะๆหน่อย แต่ว่าต้องลวกให้สุกหน่อยจ้ะทุกคน เป็นเมนูโปรดปรานของพี่แอนดี้เขาเลยแหละจ้ะลูกสาวจอยก็ชอบชอบกันทุกคนนะจ๊ะมันเข้ากับบรรยากาศไง บรรยากาศมันเย็นมันหนาว เมนูก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสุดยอดแล้วจ้ะทุกคน ถ้าเป็นบ้านเราเนาะเราไปเมืองไทยนี่จอยก็สั่ง จอยจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะทุกคน ส่วนพี่แอนดี้ก็ชอบชอบแบบบะหมี่อย่างเงี้ยจ้ะบะหมี่ซดน้ำอย่างเงี้ยบางทีก็บะหมี่แห้ง เมียพากินอะไรก็กินนะจ๊ะทุกคนเนาะ เนี่ยจ้ะทำในสไตล์ของเราแต่ว่ามันก็อร่อยสำหรับครอบครัวเราเราจ้ะทุกคน เราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยาก เราถนัดแบบไหนเราก็ทำไปจริงไหมทุกคน จอยก็ดูแลสามีก็ทำอย่างนี้จ้ะ อันไหนเขาชอบเราก็ทำ แบ่งกันกินไป เราก็ชอบด้วยไม่ใช่อะไรหรอก พี่แอนดี้บอกว่าหั่นพริกดองกับไอ้ น้ำส้มสายชูเยอะๆนะ เพราะนางเป็นคนชอบชอบกินพริกที่แบบดองอย่างเงี้ยเพื่อนๆ มีความเผ็ดมีความเปรี้ยวออกมาอย่างเงี้ยนางชอบชอบไหมจอยก็เลยทำก็พริกที่ว่านางเอามานั่นแหละจ้ะทุกคน ลูกค้านางให้นางมานางก็ขนมาแบ่งปันเพื่อนฝูง แล้วก็มาให้เมียดองจ้ะดองใส่น้ำส้มสายชูเก็บเอาไว้กินยามมีข้าวขาหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยทำเมนูที่แบบว่าเขาชอบอะเขาก็จะเอาน้ำส้มสายชูมาราดราดกินอะ เขาจะเป็นอย่างนี้พี่แอนดี้ จอยก็หั่น ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยววันหลังจะถึงจะดองเพิ่ม แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไปทำง่ายๆจ้ะทุกคนเหมือนบ้านเราทำนั่นแหละ เราไม่ใส่กุ้งใส่เกลือนะบางคนบอกใส่เกลือไหมบางคนก็ถามจริงๆนะเพื่อนๆเขาไม่รู้ไง บางทีเขาบอกดองไม่ใส่เกลือเหรอไม่ใส่จะใส่น้ำส้มสายชูก็พอแล้ว ใส่ทำไมล่ะเกลือ <laughs> หม้อน้ำซุปเราก็ได้ที่แล้วจ้ะลูกชิ้นนี่เต็มเลย เมื่อก่อนพี่แอนดี้ไม่กินลูกชิ้นนะ มาพักหลังๆเนี่ยเพื่อนๆนางกินลูกชิ้น จอยเพิ่มไอ้ซีอิ๊วฝาเขียวลงไปจ้ะทุกคนมันจะได้แบบว่ากลมกล่อม เดี๋ยวจอยไปแอบดูพี่แอนดี้สิว่าทำถึงไหนเออตั้งละเนี่ยจ้ะจอประมาณนี้แหละไม่ใหญ่มากนะเพื่อนๆนะ สำหรับจอยจอยว่าพอดีอะจอยไม่ชอบอะไรที่มันใหญ่เกะกะ บ้านจอยก็หลังเล็ก ๆ แค่เนี้ย พี่แอนดี้ปวดหัวกับไอ้ทีวีรุ่นใหม่มากเพื่อนๆนะมันต้องโหลดแอปไอ้นู่นไอ้นี่ ต่อบลูทูธต่ออินเทอร์เน็ตต่อนู่นต่อนั้นพี่แอนดี้โมโหมากเลยเพื่อนๆแล้วแสงอะมันต้องให้เราปรับเองอะเพื่อนๆกว่าจะต้องปรับหาแสงที่ว่าเราจะดูอะนะบางทีก็ฟ้าเกินเหลืองเกินเขียวเกินอู้ตาจอยนี่ปวดมากเลยทุกคน นะพี่แอนดี้ก็แบบว่าปวดหัวกับมันมากเลยไอ้ทีวีแบบสมัยใหม่นี่คนเฒ่าคนแก่เขาจะทำยังไงเนาะ ถ้าซื้อมาใหม่ๆใครจะทำให้เขา นี่จ้ะจอยก็จะกินก่อนพี่แอนดี้นะทุกคนนะพี่แอนดี้ก็นู่นแหละเย็นๆนั่นแหละจ้ะ น้ำของจอยมันร้อนอยู่นะเพื่อนๆแต่มันไม่ได้เดือดบุบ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 อย่างนั้นนะน้ำมันร้อนแต่บางคนบอกว่าน้ำไม่เห็นร้อนเลยมันร้อนจ้ะเตาจอยไม่ได้แรงทำให้เดือดแบบว่า ไอ้นั่น ให้แบบว่าเหมือนกับหม้อต้มซุป อันนี้มันก็เดือดของจอยนั่นแหละ ถ้าไม่เดือดมันจะสุกเหรอเพื่อนๆก็ดูสินี่จ้ะ ใส่ในถ้วยไปจอยชอบถ้วยใหญ่ๆจ้ะนะส่วนพี่แอนดี้นี่เขาไม่ชอบใส่ถ้วยใหญ่นะเขาบอกว่าถ้วยใหญ่เกินไป คือที่ใส่ถ้วยใหญ่คือไม่อยากให้มันหกเข้าใจไหมเพื่อนๆแต่พี่แอนดี้เอาถ้วยเล็กๆมันก็ถ้วยไหว้เจ้าอ่ะ นี่จ้ะของจอย หน้าตาก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวของพี่แอนดี้เย็นๆนั่นนะจ๊ะแต่นางบอกว่าห้ามถ่ายตอนฉันกินนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ฉัน relax หน่อย
อร่อยจ้ะทุกคน เดี๋ยวจอยจะขอตัวไปกินก่อนจ้ะนะ เดี๋ยวพี่แอนดี้จอยค่อยทำให้เขาตอนเย็นๆจ้ะอากาศมากเลยจ้ะจอยก็จะไปกินแล้วทุกคน เดี๋ยวของพี่แอนดี้ก็ช่วงเย็นๆนะจ๊ะตอนนี้มันเพิ่งบ่ายนะจอยก็จะกินของจอยก่อนจ้ะทุกคน
ถึงเวลา6 โมงเย็นก็บอกให้เราทำให้ละทีนี้เพื่อนๆ พี่แอนดี้เขาจะกินเนื้อเยอะๆลูกชิ้นอย่างเงี้ยเนื้อ แต่เส้นน้อยๆอย่างที่จอยบอก นี่จ้ะผักก็เยอะๆด้วยเห็นไหมเขาบอกให้เอาใส่ถ้วยใหญ่ก็ไม่ยอมอะเพื่อนให้จะเอาแต่ถ้วยเล็กถ้วยเล็ก เนี่ยมันจะทำได้ทีเยอะๆให้เขาได้ที่ไหนก็ได้แค่เนี้ยเนี่ย ประมาณเนี้ยจ้ะ บอกว่าเอาถ้วยใหญ่ใส่ไหมไม่ต้องทำเยอะหรอกแต่ใส่ถ้วยใหญ่เอามันจะได้ไม่หก อ่ะจ้ะเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์จ้า